สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lady FORTELL นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้วนะ พยากรณ์อากาศ พรุ่งนี้ก็ ลมแรงนะคะ ดวงกลางๆ รายการรีรัน Queen of Swords ราชินีแห่งซอสนะคะ รีรันจากวันก่อนนะคะ Stir Fry เราลองไปหาข้อมูลมานะคะ Stir Fry Saute อะไรเนี่ย มันเป็นการผัดอย่างหนึ่ง เช่นเป็นผัดผักหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ใช่ข้าวผัดอย่างที่เราเข้าใจนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผัดผักใส่กระเทียมอะไรที่เราเคยกินกันนะคะ หรือไม่ก็ แต่เราเห็นจากภาพอะส่วนใหญ่จะเป็นผัดกับ cauliflower นะคะ ก็คือดอกกระหล่ำปีนะ มัน rerun วันพุธนะคะ อุ๊ย อุ๊ยมาแล้ว <laughs> สวัสดีฟอร์เทล คุณเห็นแมวนี้ไหม น่ารัก ฉันเจอมันอยู่ข้างนอกประตูทางเข้าฟาร์มของคุณ ฉันคิดว่ามันน่าจะไม่มีเจ้าของอะนะ เงาฉันคิดว่ามันชอบที่นี่นะ คุณสนใจที่จะมีแมวน่ารักน่ารักสักตัวไหมล่ะ Yes ใช่จ้า ชื่ออะไรดีนะ ให้น้องชื่อโปโกะแล้วกันนะคะ <laughs> โปโกะ ดีมาก โปโกะน้อย คุณเป็นแมวที่นี่แล้วนะ ดีไหม แมว ปกติเราจะเลี้ยงหมานะ แต่รอบนี้เราอยากลองเลี้ยงแมวดูบ้างนะคะ เราจะ เดี๋ยวนะ ไม่ เราจะทำไอ้นี่เพิ่มนะคะ นี่ แล้วก็เปลี่ยนสีด้วย เอาเป็น อะไรที่เกี่ยวกับต้นไม้เราจะไว้ ไม่ดิ อะไรที่เป็นของกินเราจะไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะ นอกนั้นเราขอเก็บก่อน ย้ายของก่อน ย้ายของไม่ย้ายของ เอาไป เราจะใส่ผักที่เราเจอในหน้านี้นะคะ อย่างนี้ละกันเนาะ จะได้รู้ว่ามันคือฤดูไหน อันนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ เดี๋ยวเราต้องรดน้ำต้นไม้ อันนี้ด้วย แล้วก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอดู quest ก่อนนะคะ มี quest อะไรบ้างเนี่ย ลงเหมือง ยังไม่รีบอะ แล้วก็ ไม่รีบนะคะ แต่วันนี้เราจำได้นะว่าเป็นวันเกิดของวินเซนต์นะคะ อันนี้เราตั้งเป็น อันนี้แหละ วันนี้วันเกิดของวินเซนต์นะ วินเซนต์ เอ๊ะ น้องวินเซนต์ เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ทำยังไงเนี่ย ต้องใช้ copper bar อันนี้น่าสนใจนะเนี่ย copper bar 20เรายังไม่รดน้ำดีกว่านะคะ เราจะรดน้ำเป็นอันดับสุดท้าย ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะไปเหมืองนะคะ ใช่ไหม เราจะไปเหมือง เอาหินมาด้วย แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นที่เราเจอจากจูนิโมนะคะ ห้อง craft room ต้องการของ4อย่างนี้นะ งั้นเราจะแวะไปส่งของด้วยนะคะ อันนี้เก็บไว้ เดี๋ยวนะ ส่งของ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ โอเค เอ้ย ลืมรดน้ำ ไม่ เดี๋ยวนะคะ รดน้ำน้องแมวก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราลืมมา เดี๋ยวน้องไม่มีน้ำกิน นี่ เอาไป โอเค หลังจากนั้นเราจะเอาของไปหยอดนะคะ เย่เย่เย่ นี่เอาไปหยอด อันนี้เดี๋ยวจะหยอดแล้วได้อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โอ้ bundle copy นะคะ ได้เป็นเมล็ดเหรอ อย่างอื่นแล้วก็ เดี๋ยวนะ โอ้ เอาไปแล้ว แล้วก็เกิดอันใหม่มาด้วยนะคะ เกิดจุดใหม่ 2 จุดนะ ขอดูหน่อย อันนี้ของเรายังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทีเดียว อันนี้ต้องการ parsnip 5 อันที่เป็นดาวทองนะ เราว่าเราปลูก parsnip ก็เดี๋ยวไปซื้อเมล็ดพันธุ์ parsnip นะคะ โอเค ไปไปไป เฮ้ยหวัดดีกับเชน เชน ฮัลโหล ฮัลโหล No ฉันไม่มีเวลามาคุยกับคุณหรอกนะ <laughs> เธอเอาอีกแล้วนะ เธอใจร้ายมาก ฉันไม่อยากคุยด้วยอะ ดูเหมือนวันนี้จะอะไรเนี่ย วันนี้เป็นวันนี้ที่จะได้ไล่จับ คิดว่างั้นไหม ถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้หญิง ฉันจะ ถามคุณว่าต้องการเล่นไล่จับด้วยกันไหมเหรอ Play catch คืออะไรอะ หมายถึงเล่นบอลเหรอ อันแรกนะคะ ฉัน สบายดีที่จะแค่มองดูคุณเฉยๆจากที่ไกลๆ <laughs> ข้อ2คือฉันต้องการจะเล่นกับคุณละ ข้อ3คุณหมายความว่ายังไง คือโกรธนะคะ เราไม่ว่างนะ <laughs> ไม่ละกันนะ เราไม่เล่นด้วยนะ แย่ บางคนไม่ค่อย ชอบเล่นกีฬานะ ใช่แล้ว เราก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ นี่ เอ้า เดี๋ยว มานี่มา มาคุยกัน เพนนีไป เขาจะไปห้องสมุดสินะคะ ฮึบ พวกเราไม่มีโรงเรียนที่นี่ ฉันก็เลยพยายามทำให้ดีที่สุดในการให้ความรู้กับ แจ๊ดแล้วก็วินเซนต์นะคะ ใจดีจัง เด็กทุกคนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ใช่แล้ว แจ๊สก็คือเก่งเลขนะคะ แล้วก็เก่งเรื่องการอ่าน ส่วนวินเซนต์ก็ เก่งในเรื่องของ จินตนาการเหรอมั้ง <laughs> อาจจะแบบเป็นคน เก่งด้านจินตนาการนะคะ ก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะ เขียนนิยายก็ได้ วาดรูปก็ได้ เปิด จีออส เปิดเลย อะไรไม่รู้อ่ะ โอเค แล้วก็ไปคุยกันนิดนึงนะคะ เฮ้ คุณต้องการอะไรไหม อ๋อ ฉันต้องการแล้วแหละ แล้วก็ทำไปแล้วด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ แคลไซต์ คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เราเอามาส่งแล้วกันนะ บริจาค โอเค ฮะ It racket but still cute เมื่อกี้กดอะไรไปไม่รู้เนี่ย สวัสดี ฉันกำลังมองหาแมลงแต่แม่ กำลังก็จะโกรธมาก เพราะว่ามันทำให้สกปรกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้มาว่าเธอชอบอันนี้อ่ะ โอ้ ของขวัญวันเกิด ขอบคุณครับ เย่เย่ ไปแล้วนะ อุ้ยน้องแจ๊ดมาคุยกับน้องแจ๊ดนิดนึง Hello เด็กน้อย อ้าว ไม่คุยหรอ ไม่คุยหรอ อยู่ ไม่ลืมไปนะคะว่าวันนี้วันพุธ วันนี้ร้านพี่แอร์ปิดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากคุยกับอบิเกล ไหนๆก็เจอแล้ว เฮ้ยโอ ขอโทษด้วย ถ้าเกิดฉันทำหยาบคาย ฉันไม่ได้นอนเมื่อคืนนี้ <laughs> ไม่ได้นอนมากนะ ทำอะไรเล่นเกมเหรอ คุณต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไรนะ เก็บของนะคะ คุยกับอีเลียส ป่าเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์มาก คุณคิดว่าไง อือฮึ ก็คิดอย่างนั้นแหละ โอเค แวะไปขายของแล้วกันนะคะ ไหนๆก็ไหนๆละ ขายของ เราขายทีละนิดทีละหน่อย ทักทายด้วย ปลาบางตัวมาเป็นแล้วแต่ซีซั่น แล้วก็ บางทีก็ตกได้ตอนกลางคืน ตกได้ตอนฝนตกอะไรนะ ประมาณนี้นะคะ อ๋อ กลับเอาของไปเก็บที่บ้านก่อนละกันเนาะ ไม่อยู่แฮะ อเล็กคือหลานชายของฉัน ฉันบอกคุณหรือยัง แม่เริ่มคุยกับเราแล้วใช่ไหม ไปคุยกับกัสนะคะ สวัสดีตอนเย็น คุณต้องการอะไรเปล่า ไม่ต้องการนะ มีอะไรน่าซื้อไหมเนี่ย ไม่มีแฮะ ไม่มีก็ไปนะคะ คุณยาย ฉันเห็นครอบครัวที่สวยงามของผีเสื้อ พวกมันอยู่ในสวนเมื่อวานนี้นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอบางคน เฮลโล อ่ะ นี่เป็นของขวัญที่ดีขอบคุณครับ อย่าลืมปิดปากถ้าคุณต้องการจามด้วยนะ <laughs> แน่นอน แล้วก็ให้มั่นใจว่าล้างมือด้วยล่ะ เข้าใจแล้ว คุณริวอีท ฉันเห็นคุณที่ community center เก่านั่น มันดีถ้าเกิดรู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งค่อนข้างจะสนใจสถานที่นั้น เขาดีใจนะคะที่เราไป community นั่น วิมาแล้ว ฉันได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับแหวนเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยพลังแล้วก็หายาก มันถูก อะไรอะ เมื่อนานมาแล้วนะคะ ฉันไม่มั่นใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เทพนิยาย แหวนเหรอ อยู่ในไอ้นี่หรือเปล่า อะไรนะ ในพิพิธภัณฑ์นะคะ เฮ้ย ทำไมสองคนนี้ เขามาคุยอะไรกันที่นี่ฮะ สิ่งเดียวที่ฉันชอบที่นี่ก็คือชายหาดนั่นแหละ มาคุยอะไรกัน2ต่อ2เนี่ยฮะ แหม นี่เป็นรายการพบปะประชาชนไปแล้ว เฮ้ย เราเจอมานีหรือยังนะ ความจำเราก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ ชึบ ไหนๆเราก็ไหนๆละ วันนี้พบปะประชาชนให้ครบเลย มานี่ เรายังไม่สนิทกันสินะ โอ้ my god เฮ้ย ออกมาแล้ว เขาน่าจะไปซาลูนนะคะ หรือไม่ก็ทำอาหารเย็นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย คุยด้วย คุณสามารถใช้เคียวตัดหญ้ามาเป็นอาหารให้สัตว์ได้นะคะ หรือว่าคุณจะซื้อจากฉันก็ได้นะ โอเค ฉันก็ต้องการเงินอะนะ <laughs> ฮัลโหล ได้ถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงก็จะมาซื้อนะคะ นี่วันนี้นีอามาวาดรูปนะ สวัสดี เช้านี้ฉัน เหยียบแมลงเหรอ จริงดิ จบ พูดแค่นั้นแล้วก็จบเหรอ ไปทักทายพ่อมดนะคะ เป็นเวลาหลายปีที่ฉันศึกษาแล้วก็พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาของทาสต่างๆนะคะ แล้วก็ สามารถ เข้าใจ ผลกระทบ ของภาษาเหล่านั้น พูดเรื่องอะไรเนี่ย ฟังดูไม่เข้าใจ เดี๋ยวนี้ ถ้าคุณสงสัยอะนะ อ๋อ เหมือนเขาพยายามอธิบายนะคะ วันนี้เราจะพบปะประชาชนให้หมดเลยแล้วกันนะ แล้วเราก็ ค่อยไป หาของในเมืองนะคะ เพราะว่าคุณปู่เขาบอกว่า เหมือนกับ วู้ วู้ ดีใจ เหมือนเขาบอกว่าอยากให้เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ คอนเน็กกับผู้คนนะคะ หนุบหนับเลยอะ ของกินอย่างเยอะนะคะ เย้เย้ สบายใจ เยอะ เยอะแยะมากมาย หรือว่าเราจะมาหาคนทุกวันเลยดีไหมเนี่ย เหลือยังไม่ได้คุยกับใครบ้างไหมเนี่ย นึกก่อน บ้านนี้เข้าไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวไป ซาลูนน่าจะมีบางคนที่เรายังไม่ได้คุยนะเนี่ย รู้สึกจะยังไม่ได้คุยกับแพมนะคะ เฮ้เด็กน้อย คุณเด็กเกินไปที่จะ อะไรเนี่ย Mopping around หืม เด็กเกินไปที่จะวิ่งเล่นในนี้เหรอ หมายความว่ายังไง เราโตแล้วนะ สรุปโครงการที่เราจะเข้าเหมืองนี่ก็คือโดนพับ ไปเพราะเรามัวแต่ นี่แค่เดินเดินคุยกับคนทั้งเมืองนี่ก็หมดไป1วันแล้วนะเนี่ย ไอ้หมดไป1วันแล้ว หรือเราควรจะรดน้ำต้นไม้ก่อนดีวะเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจตัวเองละ เอาอันนี้ อันนี้ก็เป็นของที่หาได้ในฤดูกาลนี้นะ เอาใส่รวมๆกันเนี่ยแหละ แล้วก็ สงสัยไม่ได้ไปเหมืองแล้วนะเนี่ย ละเฮ้ยลอยชาย แต่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นปกติของเรานะคะ เติมน้ำ เติมน้ำ รดน้ำให้หมด สรุปสาระของวันนี้นะคะ ก็คือการไปคุยกับคนทั้งเมือง แล้วก็คุยไม่ครบด้วยนะ แต่ก็ได้เมล็ดพันธุ์มาฟรีนะคะ อุ้ย เริ่มไปคุยกับน้องแมวก่อน เอ้า หลับไปแล้ว โอ้ อุ้ย สำหรับวันที่ 10 ก็ อย่างน้อยก็ภารกิจสำเร็จคือเอาของขวัญให้วินเซนต์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปนอนก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่วันที่ 11 นะคะ